สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ วันนี้ยายส้มก็จะมาสอนให้ เย็บผ้า เย็บกระดาษก่อน <coughs> สำหรับคนที่กำลังจะหัดเย็บผ้า เย็บจักรให้เป็นนะคะ ก็จะหัดให้พี่ๆน้องๆเอาด้ายออกจากเข็มแล้วก็ เอาด้ายข้างล่างออกด้วยนะคะทุกคน แล้วก็วาดกระดาษให้เป็นซิกแซก เป็นวงกลม เพื่อที่ <coughs> จะให้พี่ๆน้องๆเย็บผ้าเป็นแล้วก็เย็บผ้าอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวขอดูนะยายส้มจะ วาดใส่กระดาษให้ดูนะคะ <coughs> วาดเป็นวงกลมใส่กระดาษแล้วก็เป็นซิกแซก แล้วก็เป็นเส้นตรงจ้า เดี๋ยวยายส้มจะให้ดูนะคะ <coughs> เราก็ไปหาฝากลมๆมาวาด มาวาดให้เป็นวงกลม วาดหนึ่งถึงสองสามสี่อัน วาดวงกลมจ้ะเราจะได้เย็บตามรอย ตามรอยที่เราวาดเอาไว้เด้อ <coughs> มองเห็นไหมคะทุกคน วาดให้เป็นวงกลม วาดวงกลมแล้วก็วาด เส้นตรง เสร็จแล้วเราก็จะวาดเส้นตรงนะทุกคนแล้วก็ เส้นซิกแซก ไม่มีไม้บรรทัดนะเอาซองงาน ฉลองอัฐินี่แหละมาขีดเส้นตรงเออ <coughs> ขีดเส้นตรงจ้ะ ขีดเส้นตรงสักสองเส้นสามเส้น เพื่อที่เราจะได้เย็บตามรอยที่เราวาดเนาะ เอาดินสอมาวาดเด้อปากกาก็ได้ ต่อจากนั้นก็วาดเป็นเป็นรูปเอ่อซิกแซก เย็บตามซิกซิกแซก <coughs> เย็บให้ตรงรอยดินสอนะคะทุกคนพยายาม เอาคุยต่อจะทุกคน วาดซิกแซก ถ้าเอากระดาษมันทำไม่ถนัดเราก็ เอามือทำเอาก็ได้จ้ะ ซิกแซกซิกแซก เอามือเขียนเอาก็ได้เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละเสร็จแล้วเราก็มาเย็บตามรอยที่เราวาดเอาไว้เนาะ เห็นไหมคะ รอยซิกแซกแล้วก็รอยตรง รอยวงกลม <coughs> เส้นตรงซิกแซกแล้วก็ เราก็มาเย็บจ้ะ หัดเย็บวงกลมเอาด้ายออกเอาด้ายข้างล่างข้างบนออกนะจ้าทุกคน เอาด้ายเอาด้ายออกเลยจ้าเอาเอาด้ายออกจากหัวเข็ม <coughs> เพื่อที่เราจะเย็บให้เป็นรอยรอยปลุเฉยๆรอยปะรอยปุเนาะ อันนี้คือเส้นตรงนะทุกคนมองเห็นไหม อันนี้คือเย็บเส้นตรง อืม หมุนเข็มขึ้น เย็บอีกครั้งหนึ่ง เย็บให้ตรงตามรอยดินสอที่เราวาดนั่นแหละ สามเส้นเลย นานได้แล้วเส้นตรง <coughs> เส้นตรงเสร็จแล้วเราก็มา เห็นไหมตรงไหมจ๊ะ เราก็มาเย็บวงกลมเหรอ เย็บซิกแซก เย็บซิกแซกก่อน วงกลมเราเย็บแล้วเนาะ แล้วก็มาหัดเย็บซิกแซกนะจ๊ะทุกคน หัดไม่ยากหรอกจ้ะถ้าใจ ถ้าใจเรา <coughs> ถ้าใจเราชอบอะ ชอบในงานเย็บผ้า มันก็หัดไม่ยาก เจ๊ส้มเคยสอนเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพนะหนึ่งอาทิตย์เข้าไปสมัครโรงงานได้เลย แล้วก็คิดไม่แพงด้วย ฝึกให้จนเป็นน่ะแปดร้อย ฝึกจนคุณไปสมัครโรงงานได้แหละ แต่ส่วนมากเขาจะเรียนแค่หนึ่งอาทิตย์นะแล้วเขาก็ไปสมัคร โรงงานได้แล้วเขาก็โทรมาบอกยายส้ม สมัครสอบเข้าโรงงานได้แล้วนะเขาก็จะโทรมาบอก <coughs> วงกลมนี่ก็คือหมุน หมุนมือ หมุนกระดาษด้วยนะหมุนกระดาษตามวงกลมเด้อ เราเอามือเราค่อยๆหมุน หมุนวงกลมให้ไปให้ไปโดนตรงตาม ตรงรอยเข็มรอยอันเนี้ยรอยวงกลมเนี่ย <coughs> เราก็หมุนมือตาม หมุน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  หมุนเพื่อที่ให้ได้วงกลมนะ เราต้องหมุนเด้ถ้าเราไม่หมุนมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ตรง เนี่ยหมุนอย่างเงี้ย เอามือหมุน หมุนวงกลมให้ไปตรงกับฝีเข็ม เพราะว่าผ้าหลายๆอย่างมันก็มีไม่เหมือนกัน มีรอยเว้ารอยโค้งรอยตรงรอยซิกแซก อะไรเยอะแยะมากมายอะ <coughs> แต่ถ้าทำเป็นแล้วอะไรมันก็ง่ายไปหมดแหละ ไม่มีอะไรยากไปกว่า สองมือของเราหรอก แล้วก็ความ ความที่เราเอาใจใส่ เราฝึกว่าจะให้มันเป็นมันก็ต้องเป็นนะทุกคน <coughs> หนึ่งใจรัก สอง มุ่งมั่นในการที่จะ เอ่อเย็บผ้าให้เป็น เย็บให้ได้คนอื่นเขามีสองมือเขายังทำได้ เราก็มีสองมือเราก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหมทุกคน นั่นแหละคือที่มาที่ไปของ การเรียนเย็บจักร เอ่อ อันนี้ถือเป็นสอน อี พี หนึ่งแล้วกันเนาะ สอน อี พี หนึ่งหัดเย็บกระดาษก่อน หัดเย็บกระดาษตามรอยปุเส้นตรงซิกแซกวงกลม นะจ๊ะทุกคน อันนี้สำหรับ เอ่อ <coughs> ของคนพึ่งที่อยากจะเย็บ หัดฝึก เย็บจักรให้เป็นก่อน แต่แรกๆอ่ะยายส้มจะเอาผ้าเศษมาให้หัดย้ำก่อนถอยหน้าถอยหลัง ย้ำเดินหน้าถอยหลังได้ถ้าเข็มไม่หักก็คือโอเคผ่านแล้ว นะทุกคน <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็มีแค่นี้แหละในการที่จะฝึกเย็บฝึกสอน คนที่เย็บยังไม่ได้ไม่ตรงก็เย็บใหม่ พรุ่งนี้มาวาดใหม่เย็บใหม่นะจ๊ะ วาดใหม่เย็บใหม่นะจ๊ะทุกคน ฝากชมคลิปด้วยเด้อพี่ๆน้องๆทุกคน ถ้าคลิปนี้เป็นสาระ ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คุณยายส้มหวานเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะคะบ๊ายบายเด้อทุกคน